ต่อไปนะครับเป็นการเข้าเรียนออนไลน์ระบบวิทยาลัยเทคนิค sisat นะครับ อันดับแรกคือเข้าที่ Google จากนั้นครับค้นหาคำว่า e-learning CZ นะครับ เราจะมาแล้วครับ พอเห็น learningcz.ac.th ครับคลิกตรงนี้ครับ จากนั้นมาดูที่มุมขวามือ จะมีวิธีการเข้าสู่ระบบคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ก็จะเจอหน้าจอมีคำว่าผู้ใช้รหัสผ่านนะครับซึ่งผู้ใช้รหัสผ่านเนี่ยสามารถขอได้กับอาจารย์ที่สอนรายวิชาแต่ละรายวิชานะครับ เมื่อเราขอได้แล้วเราก็เอามาป้อนรหัสผ่าน นะครับใส่ตรงนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้สมมุติว่า ดาวรหัสผ่านของคนนักศึกษาคนหนึ่งครับป้อนเข้ามานะครับ ต่อไปรหัสผ่านครับ ป้อนทั้งรหัสผู้ใช้รหัสผ่านเสร็จแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับคลิกเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วดูว่า ป้อนชื่อนักศึกษาถูกต้องไหมนะครับก็ดูที่ชื่ออย่างเช่นรหัสผ่านของนี่คือนางสาวเกตมณีทิพย์นะครับรูปงาม เมื่อนักศึกษาป้อนเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว ก็มาดูว่า นักศึกษาเรียนกับใคร ครับก็มาเลื่อนหาอาจารย์ผู้สอนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆครับ ครั้งแรกอาจจะช้านิดนึงแต่พอต่อไปจะเร็วเพราะว่าเราจะรู้ว่ากลุ่มครูที่สอนครับอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ จะเริ่มหมวดนะครับหมวดภาษาไทยภาษาต่างประเทศครับสมมุติว่า เธอเรียน หมวดวิทยาศาสตร์กับท่านอาจารย์มนวัฒน์ เห็นชื่อไหมครับ เจอก็คลิกที่อาจารย์มนวัฒน์ แล้วก็มาดูว่าอาจารย์มนวัฒน์สอนวิชาอะไรเธอเรียนวิชาอะไรกลุ่มไหนนะครับตรงนี้จะบอกชื่อวิชาแล้วก็กลุ่ม มันเลือกกลุ่มนักศึกษาที่เป็นกลุ่มของตัวเองนะครับอย่างเช่นในนี้กลุ่มพค21นะครับสมมติว่าคนนี้เป็นกลุ่มของ อาหารและโภชนาการก็ดูคำว่าอาหารครับ จะพิมพ์ชื่อบอกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มีการโรงแรมนะครับ อันนี้อาหารเจอแล้วนะครับ กลุ่มอาหารจะต้องเข้ากลุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับวิชาเรียนก็ดูนี้วิชาใช่ไหม ถ้ากลุ่มใช่วิชาใช่คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนมาด้านล่าง ครูบางท่านจะตั้งรหัสผ่านให้นักศึกษาเข้าไปบางคนก็ไม่ตั้งก็สามารถคลิกได้เลยแต่นี้สำหรับอาจารย์มโนตั้งรหัสผ่านไว้นะครับ1 ถึง 8ก็ป้อนตัวเลข1 ถึง 8ก่อนครับ2 3 4 5 6 7 8เห็นด้านล่างภาษาอังกฤษไหมครับ Enroll me ต้องคลิก Enroll me ก่อนนะครับ ก็จะโชว์เนื้อหาทั้งหมดว่าอาจารย์ มีเนื้อหาทั้งหมดกี่หน่วยอันนี้จะมีทั้งหมด9หน่วยนะครับแต่ละหน่วยจะมีกิจกรรมไว้หมดเลยนะครับ หลักๆของแต่ละหน่วยก็จะเป็นกิจกรรมประมาณ3อย่างนะครับอันนี้9หน่วยก็ดูว่าอาจารย์สั่งให้เธอทำอะไรเช่นสั่งให้เธอไปทำกิจกรรมก็คลิกกิจกรรมสั่งไปอ่านวิธีทำวิทยาศาสตร์ก็คลิกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วครั้งแรกที่เข้ามาอาจารย์บอกว่าเอาเข้าเช็คชื่อ ครับเลื่อนมาที่เช็คชื่อ เช็คชื่อหน่วยที่1ถ้าเข้าเป็นหน่วยที่2ก็เช็คชื่อหน่วยที่2เนี่ยหน่วยที่2ก็ทุกหน่วยจะมีเช็คชื่อหมดนะครับเนี่ยเช็คชื่อหน่วย สมมุติว่านะครับอาจารย์ให้เข้า สอนถึงหน่วยที่3นะครับเช็คชื่อหน่วยที่3อาจารย์จะสั่งทางไลน์ครับเพราะนักศึกษาต้องเข้าไปเช็คชื่อทุกคนเช็คชื่อหน่วยที่3คลิกครับ ก็เป็นหน้าตานี้นะครับจากนั้นมาดูคำว่า add submission ต้องกดตรงนี้นะครับนักศึกษา กดปุ๊บ มันจะโชว์ที่ว่าเราจะป้อนข้อความนี้ว่า เราเข้ามาห้องเรียนแล้วคือคำว่ามาแล้วครับหรือมาครับก็ได้ ผู้หญิงก็มาค่ะ แล้วมา อันนี้มาครับสมมติผู้ชายนะครับมาครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับพอบันทึกปุ๊บ มันก็จะส่งข้อความไปที่อาจารย์สอนว่าเด็กคนนี้ หรือนางนี้มาเรียนแล้วดูตรงนี้ครับจะขึ้นต้องขึ้นสีเขียวนะครับ submit ขึ้น submit แสดงว่าเราส่งว่าเรามาแล้วไปให้อาจารย์อาจารย์ก็จะเปิดดูว่ามีใครมาบ้างในหน่วยนี้ซึ่งอาจารย์จะต้องเข้ารหัสของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการเสร็จเข้าเช็คชื่อเพราะทุกหน่วยต้องทำอย่างนี้หมด สำคัญอีกเรื่องคือการสอบของแต่ละหน่วยนะครับ มาดูการทำข้อสอบบ้าง ทุกหน่วยจะมีการทำข้อสอบหมดเช่นสอบหลังเรียนนะครับ หน่วยที่1สอบหลังเรียนหน่วยที่2ครับ สอบหลังเรียนหน่วยที่3สมมติว่าอาจารย์ให้สอบหลังเรียนหน่วยที่3ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่7เนี่ยสัปดาห์7ทำแบบทดสอบก็คลิกตรงทำแบบทดสอบ ก็คลิกตรงทำแบบทดสอบตอนนี้ เพราะมันจะขึ้นข้อสอบครับด้านซ้ายมือขวามือด้านซ้ายมือจะเป็น โจทย์ให้เธอทำนะครับ สมมติว่าอันนี้คือข้อ 1 ขวามือนะครับเบื้องขวามือมันก็จะโชว์ตำแหน่งในขวามือว่าเธอเริ่มข้อ 1จะเป็นกรอบสีดำ กรอบที่ว่างคือยังไม่ทำเพราะมาทำข้อสอบสมมุติว่า คำถามข้อ 1 ตอบ A ก็คลิกแล้วก็ next page แปลว่าข้อถัดไป เนี่ยพันตรงนี้โชว์สีดำเหมือนเดิมใช่ไหมครับเหมือนกับข้อ 1แล้วก็มาเลือกคำตอบว่าเป็นข้อ B next page ข้อต่อไป แต่ถ้านักศึกษาไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้ข้อที่ 2 ตอบผิดไหมอยากกลับไปแก้ได้นะครับหมายความว่า previous page มันจะกลับมาข้อ2นะก็แก้ไขได้นะครับเนี่ยแก้ได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้ถ้าแก้แล้วมั่นใจ ก็ next page ข้อถัดไป แต่นี่เป็นข้อที่3นะครับเช่นเดียวกันครับ เลือกข้อถัดไป next page
อันนี้จะเป็นข้อ4เริ่มข้อ4นะครับ ต่อไปก็ข้อ5อันนี้สมมุตินะครับ ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อที่9ข้อที่10ข้อที่11ข้อที่12ข้อที่13 14 15 16 17 18 19 20
20ก็จะเสร็จพอดี20ข้อ นะครับนักศึกษาก็ทำข้อสอบไปแล้วถ้าทำแล้วจะเป็นสีดำนี้ตลอดครับ20ข้อนะครับ ตอนนี้ถ้านักศึกษาแน่ใจว่าไม่เปลี่ยนคำถามนะครับก็กดตรงว่าส่งคำตอบ นะครับ ถ้าแน่ใจส่งคำตอบไปที่อาจารย์กดตรงนี้นะครับส่งคำตอบปุ๊บ ยืนยัน ว่า20ข้อเมื่อกี้เราไม่เปลี่ยนคำตอบก็กดยืนยันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง พอกดเสร็จแล้วจะต้องโชว์หน้านี้นะครับทุกคนจะต้องโชว์นี้ถ้าไม่โชว์นี้แสดงว่าทำแบบสอบผิดพลาดตรงไหนครับ มันก็จะโชว์ว่าดูนะด้านขวามือสีแดงสีเขียวสีเขียวนั่นคือ ข้อที่ทำถูก ในนี้ก็มีข้อ1ข้อ4ข้อ6ข้อ9ข้อ10 12และ19แล้วมาดูเริ่มมาดูขวามือนิดหนึ่ง จะบอกวันที่สอบว่าสอบวันที่เท่าไหร่ครับอย่างเช่นวันนี้17สิงหาเวลาจะบอกเสร็จเวลาประมาณ 1:10 น.แล้วก็จะบอกว่าเธอได้คะแนนทำถูกกี่ข้ออันนี้โชว์นะครับโชว์ว่าได้7คะแนนนะครับใน20ข้อได้7คะแนนนะครับนี่7/20 เต็ม20ได้7เพราะตรงนี้เธอจะรู้ว่าเธอจะทำข้อสอบถูกกี่ข้อได้กี่คะแนนนะครับ แต่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วครับเพราะทำข้อส่งข้อสอบไปแล้ว ยกเว้นว่าอาจารย์ตั้งให้เธอสอบ2ครั้งก็สามารถทำครั้งที่2ได้อันนี้ตั้งไว้ครั้งเดียวก็จะได้คะแนนเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการทำแบบทดสอบเรียนออนไลน์นะครับ เป็นไงครับนักศึกษาเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง